เรื่องของสมาธิประโยชน์ของสมาธิ
ค่ะ
ประโยชน์ของสมาธินี้เป็นมหาศาล เพราะว่าจะสามารถ ควบคุมจิตใจของบุคคลเพราะเมื่อทำสมาธิแล้วก็จะเกิดพลังจิต เมื่อพลังจิตมากก็สามารถที่จะควบคุมจิตใจได้ เมื่อจิตใจถูกควบคุมได้ความเครียดก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าพลังจิตอ่อนหรือว่าพลังจิตเสื่อมโทรม ก็จะ ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้เมื่อควบคุมจิตใจไม่ได้ก็เกิดความเครียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนทั้งหลาย ถ้าหากว่ามีสมาธิกันสัก หกชั่วโมงต่อเดือน ก็จะสามารถ ควบคุมจิตใจได้ก็เรียกว่าขั้นต่ำมาตรฐาน แต่ทำยังไงเล่าที่เราจะได้สักหกชั่วโมงต่อเดือน ก็ทำกันวันละสิบห้านาที